คนอยู่กับเป็น NCYBENZ อีกแล้วนะคะกระซิบนิดนึงตอนนี้ก็คืออยู่กันที่ร้านว่า Kozue Omakase นะคะเรามากินโอมากาเสะกันทุกคนซึ่งตอนนี้ก็คืออยู่ในร้านและ private เวอร์ไอซ์ มากินกับไอซ์นะคะแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งตอนนี้เพื่อนก็คือยังไม่มาแล้วก็ติดต่อไม่ได้ เราไปดูกันนะคะว่าอร่อยไหม มาค่ะ คุณเลดี้เจมนะคะตอนนี้เขาเป็นเซเลบท่านหนึ่งแล้วนะธุรกิจสาวเดี๋ยวจะขึ้น IG ให้ไม่เจอนานมากอะ
จริงนานมาก
เจมสวยขึ้นมากอะ
ไม่มีใครรอกินพร้อมเบนเลยค่ะเพราะว่าหิวมาก
อืม
กินไปก่อนแล้ว
ดีมากค่ะอร่อยไหมข้าวเมื่อกี้ดีมาก
อร่อยกว่าโมโมโนะอีก
อุ้ยแรงมาก
ความวุ่นวายใน
วุ่นวายมาก ดีมาก ข้าวอร่อยอ่ะแบบอันนี้มันกรุบกรุบ เร็วๆนะ เหมือนหัวไชเท้าไม่ใช่ไดคาเวียร์
อืม เหมือนแบบ
แล้วเป็นไงบ้างอร่อยเนาะมีในใจประมาณอยู่ 3-4 คำแหละที่รู้สึกชอบ คำที่ว่าคำแรกที่เล่นใหญ่ที่มันเป็นแบบที่มันจะแบบเปิดออกมาเปิดซุ่ม <laughs> คืออันนั้นนะอร่อยแบบทัฟเฟิลด้วยอะไรด้วยอยาก add คำนั้นมากเลยอะชอบคำไหนที่สุดมันกินไป11คำแล้ว
ชอบทัฟเฟิลชอบอันเล่นใหญ่แล้วก็ชอบกินไม่ได้จริงๆชอบหมดเลยเพราะว่าหิว
อันที่ เออ แต่ก็ประทับใจข้าวนะ
แต่ว่า แต่ว่ามันรสชาติดีหมด
เออใช่
แล้วก็แต่ว่าจะไม่ค่อยชอบอันที่มันกุ้งเพราะมันจี๊ดจ๊าดเกิน
อ่ะมันแบบพวก
อืม
เป็นรสชาติโดดๆขึ้นมา นี่ชอบที่สุดอันเล่นใหญ่อันที่มันมีทัฟเฟิลอ่ะอร่อย คนนะคะโอ้ยเออ อืม
ละลายไปแล้วค่ะ
ดี อืมเออมันหายไปตอนไหนวะ ไม่ได้เคี้ยวมันก็ร้านไม่ได้จ้างนะคะทุกคนแต่อาจจะดู acting เบอร์ใหญ่กันนิดนึง อร่อยอร่อยเลยอ่ะ มันเป็นความแบบทัฟเฟิลแล้วมันเหมือนแบบทำให้ทุกอย่างเหมือนลงตัวอุ้ยแต่อยาก add เพิ่มคำนั้นนะคำเล่นใหญ่อ่ะคือจะเป็นคำแต่สุดท้ายแหละแต่เกิดการ add เพิ่มตอนแรกเขาบอกอุ๊ยกินอิ่มกันแน่เลยอ่ะคือ add กันไปคนละคำสองคำนะคะแต่ตอนนี้มากินไข่ตุ๋นกันก่อน อุ๊ยดึงดึงอ่ะดึงดึง หืม
อร่อยมากอร่อยมากค่ะ
อืม เดี๋ยวฝากติดตามยูทูบเบอร์ที่
ยังไม่เป็นยูทูบเบอร์
อาจจะมาแรงกว่ากู ติดตาม Lady Jane ได้ใน Instagram นะคะ เขาจะมีคอนเทนต์มาให้ทุกคนเสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปภูเก็ต กูก็งงว่าไปทำอะไรวะ ไปกินน้ำเปล่าค่ะ แต่คือละ3,000ทุกคนแต่เขาไม่ให้กินอะไรด้วยนะ
ไป
อาการอิ่มเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยค่ะ
ถือว่าเขาเสิร์ฟเร็วนะไม่เหมือนที่อื่นแบบว่าช้ามาก
ก็เห็นแล้วหิวแหละ อาการออกใช่ไหมคะ
ยูทูบเบอร์เข้าสิงค่ะ
อันนี้คำที่เพิ่มไป
อ่ะกินโชว์หนึ่ง
อืมอร่อยมาก
อ้าว
ละมุน
คำที่เราชอบมากๆนะคะ อย่าหกนะลูก อย่าหกว้าย
ร้อยนะคะ
อุ้ยทุกคนทัฟเฟิลมันเหลือ เดี๋ยวเชฟจะเสียน้ำใจเชฟอุตส่าห์ให้มา คอนเทนต์ขายขำนะคะคำสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดจริงๆ จะไม่ add อะไรเพิ่มแล้วนะคะ อูนิ คำที่สองแล้วนะคะเรา add เพิ่ม อุ้ยอุ้ยมือสั่นมาก ขำไหมคะ
ฉ่ำมากอร่อยมาก
นี่เป็นซุปปลาแห้งนะคะมันเหมือนแบบเหมือนน้ำขิง ไม่รู้ไม่เคยกินน้ำขิง อิ่มมากนะคะทุกคนทั้งหมด 17 คำ แต่ก็เป็น add เพิ่มอีก 2 อุ๊ยกล้องคือมีทองด้วยอะเชฟลงหนาหน้าทอง ก็คือทั้งหมดของเบนก็ประมาณ 19-20 คำประมาณนี้อร่อยมาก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 นะคะ ก็มากินกันได้โคเซียนะคะร้านสวยมาก อันนี้คือเป็นประตูแบบประตู prop นะคะ ประตูจริงอยู่ทางนู้นนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ